ซัมซุงสวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาแนะนำนะครับ Galaxy S20 FE นะครับ ดีไซน์ทันสมัยมาพร้อมกับสีสันที่โดดเด่นนะครับ และดึงดูดนะครับทุกสายตานะครับ มาพร้อมกับสุดยอดนวัตกรรมนะครับของตระกูล S20 นะครับ ที่ออกแบบมาเพื่อทุกคน Galaxy S20 FE นะครับ มาพร้อมกับเลนส์กล้องนะครับ ระดับมืออาชีพถึง 3 ตัวด้วยกันนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับ Galaxy S20 FE นะครับ มาพร้อมกับกล้องหลักนะครับ ถึง 12 ล้านพิกเซลนะครับ สามารถถ่ายภาพนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือกลางคืนได้คมชัดแน่นอนนะครับผม และในที่นี้นะครับ เรายังมีในส่วนของ Space Zoom นะครับ ที่สามารถซูมได้ไกลขึ้นนะครับ มองเห็นได้มากกว่าเดิมนะครับ ด้วย Space Zoom ถึง 30 เท่านะครับ และในที่นี้นะครับ เรายังมีในส่วนของโหมด Single Take นะครับ เพียงแค่คุณนะครับ ถ่ายแค่แชะเดียวนะครับ ให้คุณเนี่ยได้ภาพและวิดีโอนะครับ ได้มากกว่าถึง 14 แบบด้วยกันเลยนะครับผมครับ และ S20 FE ของเรานะครับ ยังได้มอบประสบการณ์นะครับ การรับชมนะครับ ที่ลื่นไหลและสมจริงนะครับ เพราะว่า Galaxy S20 FE ของเรานะครับ มาพร้อมกับจอแสดงผลที่ลื่นไหลยิ่งขึ้นถึง 120 Hz นะครับ สามารถรับชมนะครับคอนเทนต์ต่างๆ ได้ราบรื่นโดยไม่สะดุดนะครับผม เพราะว่าเรามีในส่วนของ refresh rate ถึง 120 Hz นะครับ และในที่นี้นะครับผมหน้าจอของ S20 FE นะครับ ยังออกแบบหน้าจอมาเป็น Infinity O นะครับ สัมผัสนะครับประสบการณ์นะครับในการรับชมต่างๆนะครับ เหมือนกับโรงภาพยนตร์เลยนะครับผมมีหน้าจอขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็ในที่นี้นะครับ รูกล้องนะครับผมก็คือมีขนาดเล็กลงกว่าเดิมด้วยนะครับ และขนาดของหน้าจอนะครับ S20 FE ของเราให้มาถึง 6.5 นิ้วนะครับ เป็นความละเอียดแบบ Full HD Plus Super AMOLED นะครับ ทนต่อแสงแล้วก็สู้แสงนะครับ คอนเทนต์ทุกอย่างก็คือดูสีสันสดใส มากขึ้นนะครับนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ พลังงานแบตเตอรี่นะครับ S20 FE ของเรานะครับ มาพร้อมกับแบตเตอรี่ที่อัจฉริยะนะครับ ด้วยพลังงานที่สามารถใช้งานได้ตลอดทั้งวันนะครับ เพียงแค่คุณเนี่ยชาร์จเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ เพราะว่า S20 FE ของเราให้แบตมาถึง 4,500 มิลลิแอมป์นะครับ สนุกกับการใช้สมาร์ทโฟนนะครับผมได้อย่างต่อเนื่องยาวนานกันเลยนะครับ และในที่นี้นะครับ ยังรองรับนะครับในส่วนของการชาร์จเร็วนะครับแบบพิเศษด้วยนะครับ เพียงแค่คุณเนี่ยชาร์จในระยะเวลา 30 นาทีก็จะได้แบตเนี่ยมากกว่าถึง 50% กันเลยนะครับ และในที่นี้เนี่ยยังรองรับการชาร์จแบบไร้สายด้วยนะครับ เป็นแบบ
S20 FE นะครับ ยังมาพร้อมกับหน่วยความจำนะครับ ภายในเครื่อง 128 จิกนะครับ และยังสามารถเพิ่มนะครับ micro SD card ได้ความจุสูงสุดถึง 1 เทราไบต์กันเลยนะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับ ในเรื่องของการเก็บข้อมูลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นไฟล์วิดีโอหรือรูปภาพนะครับ สามารถเก็บได้มากกว่าเป็นหมื่นๆรูปเลยนะครับ และในที่นี้นะครับผม เรายังมาพร้อมกับ RAM 8 นะครับ ตัว CPU นะครับที่ใช้เนี่ยก็คือจะใช้เป็น CPU Snapdragon นะครับ 865 นะครับผม และรองรับการใช้งาน 5G สามารถดาวน์โหลดได้สูงสุดถึง 20 เท่ากันเลยทีเดียวนะครับ
สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ Samsung Galaxy S20 FE นะครับผมวันนี้นะครับรับส่วนลดทันทีเลย 10% นะครับจากราคาเครื่องปกติ และเรายังมีในส่วนของการบริการนะครับผม Butler Service นะครับจาก Samsung นะครับ Samsung เท่านั้นนะครับที่มีศูนย์บริการและจุด รับบริการมากกว่า 150 แห่งทั่วประเทศนะครับ และเรายังมีในส่วนของ call center 1282 คอยให้คำปรึกษาตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ และในที่นี้นะครับผมคุ้มมากไปกว่านั้นนะครับ เรามี Samsung Galaxy Gift นะครับที่กินเที่ยวดื่มนะครับ ได้คุ้มค่ามากกว่ามูลค่า 1,000 บาทต่อปีนะครับ และเรายังสามารถที่จะรับชมนะครับ YouTube นะครับพรีเมียมแบบไม่มีโฆษณาคั่นนะครับผมฟรีนะครับนาน 4 เดือนกันเลย รวมแล้วมูลค่ามากกว่า 636 บาทนะครับ
ขอบคุณครับ